นี่สวัสดีทุกคน นี่ภายในห้องพักแล้วนะตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เราอยู่ตรงนี้นี่ ที่ที่ อันนี้เป็นประตู เป็นคีย์การ์ด นี่เสียบไว้เลย เอานั่นออกได้ โอ้สุดยอด นี่มีตู้น้ำเอ๊ะห้องน้ำ มีไดร์เป่าคออืมโอ้ยมีที่เปิดขวดด้วยเหรอเนี่ยอ๋อ ไม่ธรรมดาเว้ยมีที่เปิดขวด นี้จักโก้ อันนี้อ๋อน้ำร้อนน้ำเย็นอ้าวไม่มีอ่าง
สวัสดีค่ะ ตะกี้โทรมาเหรอคะ
เนี่ย
รัชดาซอยสิบแยกสามค่ะ
ส่งของ
สองหกสามอะค่ะ มาส่งของเหรอคะ
อ่ะ ตู้เสื้อผ้า
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีครับ
ส่งของมั้ง
ครับ ขอบคุณครับ
ตู้เซฟ
แล้วเราไม่อยู่จ้ะ
อะไร ไม่ใช่อะไร
ก็พี่ส่งของไว้ที่บ้าน นึกว่ายังไม่ส่งจะได้
อืมตู้เย็นอ่ามีตู้เย็นด้วยนะทุกคน
ต้องไปหาอะไรกินก่อนเราจะได้กินยา
โต๊ะ
เนี่ยลดบวมแก้ปวดแล้วก็
ก็เซเว่นไงเดี๋ยวไปเซเว่นก็ได้
ทำไมแบตมันนาที เปิดไหน
มีโต๊ะมีเก้าอี้
แบตนิดเดียวจังเลย
โอ้มี Wi-Fi อยู่ข้างใน มี Wi-Fi อยู่ข้างในเลยโอ้สุดยอด กลัวห้องใช้ไม่ได้ติดแม่งในห้องเองเลย มีโทรศัพท์มามีเตียง โอ้เตียงใหญ่แฮะเตียงใหญ่แฮะโอ้มีทีวีจอเบน อ่าแอร์เป็นแอเรียปึ๊บปึ๊บโอ้มีหน้าต่าง
Wi-Fi อยู่ในห้องเลยเหรอ
ก็เนี่ยเราเตอร์อยู่ในห้องโอ้มีปลั๊กหัวเตียงเยอะดี
เอาปลั๊กเพียบเลย
อืมอ๋อข้างนอกปี๊บ อืม อ่ะ แอร์อยู่นี่ เพียบเพียบนี่คือข้างนอกนะทุกคนอ่ะติด ติดไปหมดเลยโอ้ ปลั๊กใช้ของ Panasonic นะทุกคน เอ๊ะอ่า คุณนายอย่ารบกวนอะไรวะเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นรหัสผ่าน Wi-Fi ตื้อตื้อตื้อ เจ็ดถึงสิบโมงครึ่ง เจ็ดโมงถึงสิบโมงครึ่ง
เจ็ดโมงนาทีหรือเปล่า
โอ้มีรายการด้วย
ขึ้นไปดูแต่ยังไม่กินได้ไหม
ได้นี่มันเป็นสระว่ายน้ำ
เพราะว่าช้าไปเรายังไม่กิน
อะไรเนี่ย มีหอบอกสามแบงค์สามสิบเมตร มินิบัสสามสิบเมตร
อืม ห่างอะเหรอ
อืม
เห็นมีร้านชานมอะไร
โอเค